สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับมื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เป็นของเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับ ให้ แปด ล่างครับ แปดห้า แปดสาม ครับ เลขออก สามแปด นะครับผม มือขึ้นนี้ครับผมเนาะ ผมโทรหาเพิ่นเพิ่นว่าพหัสพี่ดีใจมากเลย พี่อัด แปดสามสามแปด พี่ถูก สองแสนกว่าครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวครับผมเมื่อคืนนี้ครับผม เพิ่นว่าพหัสไม่รอช้านะ พี่ปล่อยเลยนะ เลขของพี่งวดนี้ครับผมเนาะ ทำไมพี่ถูกเยอะ ตั้งแต่เกิดมาพี่ไม่เคยถูก สองแสนกว่าเลย มีงวดนี้แหละ พี่ถูก สองแสนกว่า เพราะว่าพี่ดูคลิปทางช่องพหัสตรงกันมากที่สุด ที่พหัสสรุปเลขให้ดูนะเลขที่มาแรงนะแปดสามสามแปดล่าง พี่เลยซื้อหนักมากเลย แปดสามสามแปด ครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมากครับผมเมื่อคืนนี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมันเยอะมากครับผมเนาะนี่ครับ เอฟ ซี นะคอมนมนะครับ ให้ แปด บนล่างเม็ดเดียว แล้วก็ให้ แปดสาม ตัวเดียวนะครับเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะผมโทรหาเพิ่นเพิ่นว่าพหัสพี่ถูก ห้าแสนกว่าเลยนะ พี่อัด แปดสามสามแปด เม็ดเดียวเลย เน้นล่างกันบนเพราะว่าดูคลิปทางช่องพหัสพหัสว่าสรุปเลขมาแรงน่ะ ล่าง แปดสามสามแปด ตรงกันเยอะมาก พี่เลยอัดเลย สามแปดแปดสาม พี่ดีใจมาก พี่ถูก ห้าแสนกว่าครับผมเนาะนี่ครับผม เพิ่นแจ้งข่าวมากขึ้นครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัสรอก่อนนะอีกประมาณ สองสาม วันนะ เดี๋ยวพี่โทรหาครับผมนี่ครับรอก่อนเด้อครับผมเนาะของ เอฟ ซี นะคอมนมนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมนี่ครับ รอก่อนครับผมเนาะ แล้วก็มาดูครับผมเนาะสรุปหลักสิบล่างครับงวดที่แล้วนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับผมเนาะนี่ครับ เด่นล่างครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ผมเน้นที่ แปด ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เพราะว่าครับผมเนาะของแม่กทมครับ เจ็ดเก้าหนึ่ง เอฟ ซี ภูเก็ตครับ สี่เจ็ดแปด ครับ แม่สระบุรีครับ แปด กับ เก้า ครับ ของผมครับ ห้าเจ็ดแปด นะครับ ของปู่ สามแปดเก้า นะครับผมเนาะตรงกันที่ เจ็ด สามสำนักครับ แล้วก็ แปด ครับผมเนาะสามสำนักแล้วก็ เก้า ครับผมเนาะสามสำนักครับนี่ครับ งวดที่แล้วเด่นล่างครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับ แต่ว่าผมเน้นให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม แปด เม็ดเดียวนะครับผมเนาะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม นี่ครับ มาดูของเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวดีกว่าครับผมเพิ่นว่าเพิ่นดีใจมากครับผมเนาะตั้งแต่เกิดมาพี่ไม่เคยถูกพี่ไม่เคยถูกถึงสองแสนกว่าเลยงวดนี้พี่ถูกสองแสนกว่าดีใจมากครับผมเนาะ นี่ครับผม เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม หมู่บ้านนี้ครับผมเนาะผมลงคลิปไปครับผม เอฟ ซี ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะของป้านีนะครับของป้านีนี่ครับงวดที่แล้วนะครับป้านีให้มาครับสี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สองนะครับเลขออกบนครับสอง สอง หนึ่งเข้าที่บนนะครับผมเนาะถ้าใครจับของป้านีเป็นนะครับเข้าทุกงวดนะครับของป้านีครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ของป้านีให้มาครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้านะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้านะครับ แคปหน้าจอนะครับ นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอออเดอร์ครับผม เลขของป้านีงวดนี้นะครับ โอเคครับผมเนาะ มาดูเลขล็อกจากกทม ล่างอย่างเดียวดีกว่าครับผมมือขึ้นนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ ผมจดไปอยู่นะครับเลขล็อกจากกทมล่างนะครับงวดนี้ให้มานะครับล่างวิ่งศูนย์ครับผมเนาะศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับล่างวิ่งศูนย์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม เลขล็อกจากกทมครับ เลขล็อก จากกทมครับ ล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ล่างอย่างเดียว เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มา เม็ดเดียวนะครับงวดนี้ให้มาเม็ดเดียวครับผมเนาะ ให้มา ล่าง ศูนย์เม็ดเดียวครับให้มาล่างศูนย์เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็จับคู่นะครับนี่ครับผมเนาะมาขึ้นนี่ครับผมผมจดไว้อยู่นะครับนี่ครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับ ศูนย์แปดศูนย์เก้าครับให้มาสองคู่นะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าครับนี่ครับผมเพิ่นเห็นมาสองคู่ครับผมเนาะ เจ้าของเลขล็อกจากกทมครับงวดที่แล้วถูกสองแสนกว่าครับผม ลงวันที่ ลงวันที่หนึ่งธันวาคม เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ ครับผมนี่ครับ ผมลงคลิปของอาจารย์ปีไปครับผมเนาะนี่ครับลงวันที่ผิดแล้วครับผมนี่ครับ ลงวันที่ผิดอีกแล้วเดี๋ยวผมแก้ก่อนนะครับ ลงวันที่ผิดอีกแล้วเป็นวันที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งธันวาคมนะครับหนึ่งทับสิบสอง ทับหก เจ็ดนะครับนี่ครับ ลงวันที่ผิดนะครับ หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ โอเคครับผมเนาะ มาให้ เอฟ ซี ทางช่อง แคปหน้าจอนะครับนี่ครับ มาแคปหน้าจอเอาเด้อครับผม เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะมือขึ้นนี่ครับผมเนาะผมจดไว้มือขึ้นนี่ครับนี่ครับ ล่างศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับ แคปหน้าจอเอาครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้ว แปดสามสามแปดครับงวดนี้นะครับ ให้ศูนย์ครับศูนย์แปดศูนย์เก้าให้ล่างสองคู่เน้นๆนะครับ กระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะสำหรับคนที่รอให้ผมสรุปเลขล่างให้รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ก่อนวันเลือกประมาณ สองสาม วันดีกว่าครับผมเนาะจะสรุป หลักสิบล่างให้หรือว่ายังไงก็จะลงให้ เอฟ ซี ทางช่องก่อนเลขออกแน่นอนครับผมเนาะนี่ครับ เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม